มาหยังครับผม
โอ้มาหาลบปลาไหลลบปลาไหล <laughs> มารอปลาไหล
มาหมายใดครับลุงเนตรนี่
ก่อนนะเนาะหมายอย่างหูนี่หมายไหนนะสารพัน
ครับผม อันนี้จะเป็นหมายเวียงหนองลมครับ โยนกนครเก่าล่ะครับ เพิ่นคือลำหรือคือลือแท้ครับ ว่าปลาไหลจุดนี้มันหลายครับ
เอวพอเนาะ
สารพันชาแนลกับลุงเนตรพาลุยล่องเบิงครับ
เอวพอเอวพอหมันหมันหูนะ <laughs> จะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าไม่รู้กัน
ลองมาลุ้นน้ำกันครับสิพ่อมีแต้มบ่ครับ
เดี๋ยวไปรุ่นเดี๋ยวไปรุ่น เอ๊ะมันมีก็สารพันเนี้ย
นี่นี่นี่เราก็ลองหาเลย โอ้
สารพัน สารพัน Channel สารพันสารพัน Channel สารพันสารพัน Channel หาไปสุแนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาป่าหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปนหากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปนยายมายายหายายสีถามข่อยมือนี้ข่อยก็พ่อได้ปนข่อยก็พ่อได้ปนข่อยก็พ่อได้ปน
สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอายายมายายหายายสีมือนี้สารพันชาแนลครับหยิบได้เบ็ดคู่ใจครับ พอดีเขาเห็นลุงเนตรพาลุยเพิ่นเฮ็ดครับเขาเลยลองเฮ็ดเบิงครับ นี่ครับ สิมีแต้มฝากพี่ฝากน้องบอลองมาลุ้นกันเลยครับ หมายเวียงหนองลมครับเฮียเขาครับ ลองมาลุ้นครับลองมาลุ้นครับ นี่ครับ เอาได้พันครับ นั่นครับนั่นครับนั่นครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งครับหนึ่งเข้าไปแล้วครับจึกครับอู้จังสีมีครับ จังสีมีครับพี่น้องครับ มีครับมีครับ อู้ใส่ไดครับ ขุดซอยจักหน่อยครับ หืม หืม หืมแต้มบ้าแล้วครับแต้มแรกครับ เอา เอา อู้ครับพี่น้องครับ เอาแต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ งามครับงามครับเบิ้งครับแต้มแรกมาแล้วครับ เออตัวครับ บุยครับพี่น้อง อ้าตัว มาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ เออตัวครับพี่น้อง อู้งามครับงามครับ มาแล้วครับนี่ครับแต้มแรกครับ หากินพอได้ปนพี่น้อง สูตรเด็ดครับ ที่ลุงเนตรผ้าเฮ็ดครับ จะกินบ่ครับ ครับเอาเร็วครับเอาเร็วครับ เอาเร็วครับเบิ้งสายครับเบิ้งสายครับ เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งสายครับ นั่นครับนั่นครับ นั่นครับนั่นครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ดึงสายลงไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องพี่น้องเบิ้งครับ มันดึงสายลงไปเรื่อยๆแล้วครับ ครับนั่นครับยังดึงเรื่อยๆอยู่ครับ ยังดึงเรื่อยๆอยู่ครับ รอก่อนครับรอก่อนครับ นั่นครับดึงเรื่อยๆแล้วครับ เบิ้งสายเข้าครับพี่น้อง อู้ อู้อู้ยังลากเรื่อยๆครับจึ๊กครับโอ้อยู่ครับ โอ้ โอ้ครับเอาละครับอยู่ครับ โอ้ โอ้ ครับครั้งแรกในชีวิตครับ ของสารพันชาแนลครับที่ได้ดึงแบบนี้ครับ ปาโถเนียนติ๊กครับ โอ้ โอ้ครับ บุ๋ยครับบุ๋ย เออโถครับ อ๋อโถ อุ้ยปาโถ ปาดแห้งคักครับ โอ้ ปาดจังไดล่ะพี่น้อง โอ้ เอาจังไดเอาจังไดครับปาด แต่ที่แน่ๆดึงแห้งคักครับ พันเสียก่อนครับปาด ประสบการณ์ในชีวิตครับ ครั้งแรกครับครั้งแรก ปาดโถ ปาด โอ้ดึงบ่ติงครับ ปาดโถ เอาสู้สุดใจคือกันล่ะครับ ครั้งแรกครับครั้งแรกที่มีแต้มบ่ครับ เอาออกมาเรื่อยๆแล้วครับ ต้องใส่ไดครับพี่น้องมาลุ้นครับพี่น้อง อือ อือ เบือโถ ยังแห้งอยู่ครับ เออโถครับพี่น้อง ว้าโถครั้งแรกในชีวิตครับ ที่สารพันชาแนลเฮ็ดแบบนี้ครับ โดยคำแนะนำของลุงเนตรครับ อู้ หากินพอได้ปนครับพี่น้อง สะอ่อนครับ เก็บครับขอเก็บครับ อู้มาแล้วครับแต้มแรกครับ ปอดไงครับไงครับ อู้ สะอ่อนครับ อังสี่แล้วครับ มีสามแต้มครับ วัตถุดิบเฮาครับ ปลาไหลสับครับ บักเขือครับ ใบบักหูดซอยครับใบกะเพราครับ พริกหยวกครับ พริกแห้งครับ กระเทียมครับ ตะไคร้ครับอันนี้เฮาจะโขกครับ เบิ่งครับเบิ่งอุปกรณ์เฮาครับ พร้อมแล้วครับเมนูเด็ดครับมื้อนี้ครับผัดเผ็ดปลาไหล
สารพัน สารพันชาแนล สารพันสารพันชาแนล สารพันสารพันชาแนลหาไปสุแนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาป่าหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปนหากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปนยายมายายหายายสีถามคอยมือนี้คอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปนคอยก็พ่อได้ปน สารพัน สารพันชาแนล
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนแก่อายุเกิน เก้าสิบ ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะคลิปต่อไปนี้มันหมาน
คอยกับพ่อได้ปนคอยกับพ่อได้ปนคอยกับพ่อได้ปน